สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแลสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลยังให้ คุณคุณหันมา
สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับแล้วก็ผมีมาที่
โรงเร ยนของหนู
อมก๋อยอำเภออมก๋อย
ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ
คนนี้คือครูเอนะครับ ครูเอนี่คือครูบนดอย
ครับผม
เป็นคนที่ขอความช่วยเหลือมาจะมาให้โครงการถนัดแดกกระดานดำ มาบริจาคของให้เพื่อช่วยโรงเรียน
ครับผม ครับ
โรงเรียน
บ้านห้วยโป่งครับ
บ้านห้วยโป่งศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การเรียนเรียนรู้
ชุมชนชาวไทยภูเขา
แม่ฟ้าหลวง
ครับผม
นะก็วันนี้เราก็มากับพี่อั๋นแล้วก็พี่โตนะครับมากันสามคน นะครับก็ ผมเอาเงินจากกองทุน กระดานดำซื้อของบริจาคให้กับ
ลง
กศนที่นี่แล้วก็อมก๋อยเนี่ยให้คุณครูเนี่ยทำจำนวนเงินทั้งหมด
ครับผม ครับผม
สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่ง เป็นเงินจากผู้ใหญ่ใจดีอีก สามพัน บาท
ครับผม
เพื่อที่จะมอบให้กับ
ครับ
รถที่จะใช้ขนของขึ้นไปบนดอยเพราะจากที่นี่เนี่ยอำเภอเมืองอมก๋อย
ครับผม
ขึ้นไปบนดอยกี่โลครับ
เอ่อ ทางถนนปกติ เจ็ดสิบสอง กิโล แล้วก็เป็นลูกรังอีก ห้าสิบ
อืมซึ่งซึ่ง
กิโล
ร้อยกว่า
ซึ่งช่วงเนี้ยเราไม่สามารถไปได้
ร้อย ร้อย
ใช่
ครับผม
มัน
หน้าฝน
หน้าฝนเพราะนั้นผมก็จะไม่ขึ้นไปแต่ก็จะให้ครูเนี่ยจ้างรถไป
ครับ ครับ
แล้วก็อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่จากพี่แจ็คบ้านมะขามรีสอร์ทเอาให้ซื้อน้ำหวานให้เด็กๆกิน
อืม
ครับผม
วัตถุประสงค์ของแกนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้เอาไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ ก็ของก็มีทุกอย่างตามที่ครูต้องการ
ครับ
ครับผมทุกอย่างแล้วครับ
ทุกอย่างครบหมด
ครับผม ครบหมดครับ
สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ไม่ใช่แค่นี้นะครับมาดูนี่
อ่า
อันนี้ขนไม่ไหว
อันนี้ อันนี้เซ็ตไว้
เดี๋ยวฝนมันจะตก
เออ นี่นะครับ นี่คือของที่โครงการกระดานดำสอง มืดไหมมืดไหม
ไม่ไม่ไม่
ขยับเข้ามานิดนึง
น่าพอได้อ่า ที่ของที่โครงการกระดานดำสองเนี่ยซื้อไว้เพื่อให้ คุณครูเอ๋เอาไปไปให้เด็กๆต่อนะครับ มีข้าวสารมีทุกอย่างอ่ะเยอะ
อาหารแห้ง
ไอ้ที่เห็นลังเนี่ยลังเนี่ยไม่ใช่เหล้านะ
นิตยสาร
อันนี้อะไรวะเนี่ย
นิตยสาร
ไอ้น้ำส้มสายชูครับอันนั้น
น้ำส้มสายชู
อ่า
มีเทียน
อ่าคือพวกนี้เนี่ยเป็นของที่จำเป็นแล้วก็พวกของที่ใช้กับโซลาร์เซลล์เพราะข้างบนดอยเนี่ยไม่มีไฟ ไม่มีไฟใช่ปะ
มีแต่แผงโซลาร์เซลล์ครับ
มีแต่แผงโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟไฟแบบสายไฟเข้าไปใช้อะ แล้วก็
ใช้เทียน
แล้วก็เทียนครูบอกอ่ะมันมามัน ก็ อ่ะเทียนมีเทียนด้วย
เทียนก็ได้มาด้วย
อันนี้คือจำเป็นจำเป็นเลยใช่ไหม
ครับผมใช้สอนชาวบ้านในกลางคืนนะครับมันต้องเดินขึ้นไปบ้านชาวบ้าน
สิ่งที่ครูขอมาเลยใช่ไหมฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าว่าบนดอยมันเป็นยังไงชีวิตบนดอยอ่ะ
มันบอกตามตรงถ้ามัน โรงเรียนเนี่ยจะมีไฟจากโซลาร์เซลล์จากหน่วยงานอื่นช่วยเหลือแต่ชาวบ้านไม่มีครับเพราะว่าการที่ขอเนี่ยผมเอาไปสอนกลางคืนสอนชาวบ้าน
อืม
เนาะมันเป็นกศนนะครับสอนชาวบ้าน
อืม
ส่วนเคสที่เจอหนักๆที่สุดที่ผมไม่มีไฟเลยก็ เคสที่ช่วยเหลือคนเสียชีวิตจาก อ่าเขาเรียกว่าอะไรกินยาตายครับ
กินยาตายเพราะอะไร
อ่าเขาเครียดหรือว่าเขาอะไรนั่นแหละครับ
อ๋อเอาแล้วเด็กๆบนนั้นเป็นไงชีวิตการมันอยู่
อ่า ก็เด็กๆพวกนั้นก็ชีวิตก็มันห่างไกลจากจากศูนย์การในจากสพทพี่มันไกลมากๆชีวิตการเป็นอยู่ก็ ไม่มีเสื้อผ้ามีแบบปกติ
อืม
ศูนย์ที่นี่เนี่ยมีลงนักเรียนกี่คน
ร้อยเก้าศูนย์ที่นี่เฉพาะศูนย์ผมนะครับ
ศูนย์คุณอ่ะ
สามสิบครับ
สามสิบที่เราจะของไป
ครับผม
แล้วคุณจะไปแบ่งคุณครูจะไปแบ่งคนศูนย์อื่นด้วยไหม
แบ่ง ก็แบ่งด้วยครับแบ่งด้วย
แบ่งด้วยนะครับทั้งหมดมีกี่ศูนย์
แบ่งด้วย ทั้งหมดมีเจ็ดศูนย์ครับใกล้กันเนี่ยครับ
ใกล้กันนักเรียนกี่คน
ใกล้กันเนี่ยครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์แรกนี่ยี่สิบยี่สิบคน
อ่า
ครับผมศูนย์ที่สองนี่ก็สามสิบ
รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดร้อยร้อยกว่าคนครับ
รวมหมด ร้อยกว่าคนนะครับของที่เรามาบริจาคครั้งนี้เราได้ช่วยเหลือเด็กๆนักเรียน
ครับผมร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนส่วนใครที่อยากจะบริจาคเพิ่มเติมอ่ะครูเอให้เบอร์เลยครับ
ร้อยกว่าคน อ่าศูนย์แปดหกครับหนึ่งเก้าหกหกแปดเจ็ดเก้าครับติด
อืม ศูนย์เก้าอะไรนะเอาใหม่
ศูนย์แปดหก หนึ่งเก้าหกหกแปดเจ็ดเก้าครับ
อ่ะใครที่อยากจะบริจาคเพิ่มเติมก็มีไปรษณีย์มาไหม
มีครับมีครับตามที่อยู่ที่
อันนี้ก็มีมีมี
ที่ให้คุณฟังมีครับ
F
เขาส่งมาแล้วมีมีมีแฟนคลับส่ง
มีครับมีครับคุณ
มีมีเอฟ
แฟนครับมีอะไร
ซี ผมก็ส่งมาด้วยใช่ไหมอ่า
ครับผมนะครับ คุณสุรพงษ์แล้วก็คุณอะไรไม่รู้อีกครับ
มีมีเขาส่งเป้มาให้ด้วยอีกยี่สิบใบ
ยังยังยังมาไม่ถึงครับตอนนี้มีมีแค่สามกล่องครับมีของพี่ฟางแล้วก็ของนี่ครับ
ยังมาไม่ถึงเหรอ อ๋อ
วันนี้พี่ก้องพี่เจี๊ยบ
พี่ก้องพี่เจี๊ยบก็มา
อ่าพี่ก้องพี่เจี๊ยบ เอฟซี พี่จากกระบี่
มีของฟางที่จากกระบี่นะครับก็ส่งมานะครับ
จากกระบี่เลยฮะ
นี่มาถึงแน่นอน
ถึงแน่นอน
ส่งตามที่อยู่
ขนจริงๆนี่ต้องเป็นหน้าหน้าหนาวอะพี่ใกล้
ขนไม่ไม่ได้ขนตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ขนตอนนี้ครับ
ไม่ได้ขนตอนนี้ด้วยนะ
เป็นไปไม่ได้ที่จะขนตอนนี้ครับ
ไม่เป็นไปไม่ได้โอ้โห
คือตอนนี้ไม่สามารถที่เอาของทั้งหมดเนี่ยขึ้นบนบน
อืม
ไม่ได้ต้องทยอยครับพี่
บนโรงเรียนได้ ต้องทยอย
อืม
ทยอยเอา
มันลำบากมาก
มัดมัดอ่า มัดท้ายมอไซค์อะพี่
ขนลุกอ่ะผมได้ยิน
มัดท้ายมอไซค์แล้วก็มันจะมีรถอาหารกลางวัน
ขนลุกจริงขนลุกดิ
เออ
แล้วก็ ฝากเขาขึ้นทีแล้วนี้เพราะว่ารถอาหารคันเดียวตั้งสิบโลอะมันก็เยอะแล้วครับ
โอ้
ครับผมสิบกว่าโล
ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็ถนัดแดกกระดานดำครั้งที่สองที่เรามากันไกลขนาดเนี้ย <laughs> พี่ไปไกลมากเสียงไม่ได้ยิน เอามาใกล้ๆอ่ะเออ
อืม
ถนัดแดกกระดานดำครั้งที่สองนะครับที่เรามาถึงอมก๋อยเนี่ย มาเพราะ เพราะใจที่เราอยากช่วยจริงๆเราเป็นแค่ตัวแทนนะครับเราสามคนเป็นแค่ตัวแทน
ครับ ของคนหลายร้อยคนน่ะ
ครอบ ครอบครัวถนัดแดกของเราที่ที่มีอยู่เยอะมากแล้วก็ที่บริจาคไว้ในกองทุนของเราอยู่นะครับ
ใช่ฮะ ฮะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณที่บริจาคมา รับรองว่าจะถึงมือ
ครับผม
ของผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะครับอย่างเด็กต่างๆที่เราจะไปทั่วไปนะฮะและส่วนผมสามคนที่มาเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ
อืม ครับ
ไม่ได้เอาเงินกองทุนมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแยกกันอย่างชัดเจนนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคถึงแน่นอนแล้วเราก็จะมาทำให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับวันนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปบนดอยแต่วัน
ครับ
ครับผม
หนึ่งผมว่า สักวันน่ะต่อไปอ่ะเราก็จะกลับมาอีก
ครับ
หรืออาจจะเป็นปีหน้าเป็นช่วงหน้าหนาว
ฮะ
ได้ครับ
เราก็อาจจะกลับมาอีก
ได้ครับ
แล้วเราก็จะขึ้นไปบนนู้น
ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม
เออไปไหม
ครับผมเดี๋ยว
ไปดิพี่ไปครับ
แจ้งแจ้งแจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เอารถสำนักงาน
ครับ ครับ
ให้เขาขับให้พี่ขึ้นไป
เออ เหรอ
ครับวันนี้รถผมอยู่นะ
เออ ถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาเหมาะสมอะ
เออ
ขึ้นไม่ได้ตอนนี้
ลุยได้เพราะครูบอกว่าขนของไม่
รถอะไร
อืม
ได้อะพี่
กระบะ
มันมันมันไม่ได้พี่ที่ที่ผมผมส่งมันถลายลงเลยอะ
กระบะก็ยังไปไม่ได้ตอนนี้
ไม่ได้ครับพันโซ่นี่มันเสี่ยงตรงถ้าเราพันโซ่
พันโซ่เอาลูกเอาอะไรพันโซ่อะ
เอาโซ่นั่นแหละพันพัน
โซ่พันโซ่พัน
เหรอ
ล้อ
ล้อเหรอ
ครับผม
เออ
โอ้
มันเสี่ยงตรงที่ว่ามันตะกุยดินขึ้นมาแล้วก็ทีนี้เกิดชาวบ้านที่จำเป็นใช้ถนนจริงๆอ่ะ
เออ
ฮะ
เขาจะไปอย่างสมมุติว่า
อืม
โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลอ่าใช่มันจะไปไม่ได้เลย
แต่คนที่จะบริจาคของนะครับก็ต้องมาบริจาคที่ศูนย์ตรงนี้คือศูนย์กลาง
มีเคสหลาย
ใช่ฮะ
ตรงกลางครับ
ตรงนี้เป็นเป็นศูนย์กลางของกศนอมก๋อย
กศน
ครับผม
บริจาคก็ต้องมาบริจาคที่นี่แล้วก็ทางทางศูนย์กลางเนี่ยเขาก็จะกระจายออกไปขึ้นบนดอยอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับก็เอา
ต้องแจ้งชื่อโรงเรียนอะไร
อ่าแจ้งชื่อโรงเรียนด้วย
ครับผมมีตั้งร้อยเก้าศูนย์นะครับแจ้งชื่อทั้งหมด
โอ้โหก็ไม่เป็นไรก็เอาให้ติดต่อครูเอ๋แล้วกันผ่านทางผมไปแล้ว
ครับผม ครับผม
ครับ
นะครับครูเอ๋ก็เป็นคนที่เอ่อขอความช่วยเหลือมาใช่
อุทิศตัวเองอืม
ก็ได้เจอตัวจริงแล้วขอกอดที
โอ้ยนี่น้ำใจสุดยอด
<laughs> อ่ะ สุดยอดสุดยอดนะครับเพราะว่าผมดูเรื่องราวเขาแล้วฟังเรื่องราวเขาแล้วก่อนที่หน้าที่เราจะมาเนี่ยมันก็โอ้โหน้ำตาไหลอ่ะ
ครับผม
ครับ
แต่เสียใจตรงที่แบบไม่ได้ไปพาพี่ไปกินพา
นะ ไม่เป็นไร
พาไปเที่ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นไรครับเราเราตั้ง
ครับผม
ไม่เป็นปัญหา
ใจมาตรงนี้อยู่แล้วนะงั้นก็ขอบคุณครูเอ๋นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
ก็ เราก็มาถึงแล้ว นะ
ครับผม
อ่ะไปละสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ